ยังเดินผ่านทุกวัน ที่ที่เราพบกัน เมื่อก่อน ยังจำซ้ำๆได้ทุกตอน ราวกับมีใครมาหมุน ย้อนเวลา แต่ก็คงจะหมุนย้อนได้แค่ในความคิด ในชีวิตจริงคงไม่เจอกันอีกแล้ว ยืนอยู่ตรงที่เดิมแต่ไม่มีวี่แวว เธอจากไปแล้วและคงไม่ย้อนคืนมาหา ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่าเคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ อยากเจอเธอเหลือเกิน เพราะก่อนที่เราต้องเดิน แยกทาง ฉันมีความคิดหลายๆอย่าง หลายอย่างเหลือเกินที่ฉัน ไม่ได้พูดไป แต่กลับมานึกขึ้นได้ในเวลานี้ ในเวลาที่เธอเดินจากฉันไปแสนไกล หากเธอนั้นยัง อยู่จะกอดเธอให้ชื่นใจและคอยพูดออกไปทุกสิ่งที่อยู่ในใจฉันได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่าเคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอ ตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันได้ฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ ขอ ให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันได้ฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า
เชื่อว่าหลายคนในที่นี้คงเคยได้ยินเกี่ยวกับการตั้งสมาคมศิษย์เก่ามาบ้าง บางคนก็เคยได้ยินมานานจนนึกว่าสมาคมศิษย์เก่าได้ก่อตั้งเรียบร้อยแล้ว หรือบางคนก็เคยคิด เคยได้รวมกลุ่มกันเข้ามาเพื่อจะทำการก่อตั้ง บ้างก็เคยหาข้อมูลถึงขั้นจะจัดตั้งอย่างเป็นทางการ แต่ด้วยปัจจัยหลายอย่าง สุดท้ายก็ยังไม่สามารถก่อตั้งได้อย่างเป็นทางการสักที จนทำให้หลายคนรู้สึกว่าการตั้งสมาคมศิษย์เก่าช่างเป็นเรื่องที่ยุ่งยากและไกลตัวเสียเหลือเกิน ถ้าอย่างนั้นเรามาพักเรื่องสมาคมอันแสนจะยุ่งยากและไกลตัวไว้ก่อน แล้วย้อนกลับมาดูองค์ประกอบพื้นฐานของโรงเรียนทั่วๆไปกันหน่อย หากจะแบ่งกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียน คงจะหนีไม่พ้นครู นักเรียน และผู้ปกครอง และเพื่อความเข้าใจร่วมกันระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครอง และให้ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนกิจกรรมของลูกหลาน จึงเกิดสมาคมผู้ปกครองและครูขึ้น เมื่อโรงเรียนเปิดมานานจำนวนศิษย์เก่าที่จบออกไปเพิ่มมากขึ้น ก็เกิดการรวมตัวกันก่อตั้งกันเป็นสมาคม เพื่อวัตถุประสงค์ในการช่วยกันสร้างประโยชน์คืนให้กับโรงเรียน และสนับสนุนรุ่นน้องของโรงเรียนนั้นๆต่อไป มาถึงตรงนี้หลายคนคงจะมีคำถามแล้วว่า หากจะก่อตั้งสมาคมศิษย์เก่าของพวกเราบ้าง จะต้องเริ่มต้นกันอย่างไร ขั้นแรกสุดคือเราต้องรวมศิษย์เก่าทุกๆรุ่นเข้าด้วยกันก่อน หลายคนถามอีกว่า แล้วเราจะมารวมตัวกัน มาก่อตั้งสมาคมเพื่ออะไรล่ะ คำตอบนั้นมีมากมาย อยู่ที่ว่าจะมองมุมไหน ในมุมของศิษย์เก่าเอง ก็เพื่อให้สมาคมเป็นศูนย์กลางในการติดต่อกัน หรือเพื่อสร้างกิจกรรมให้ศิษย์เก่าได้มีโอกาสกลับมาใกล้ชิดกับโรงเรียนและครูอาจารย์ หลังจากที่จบกันไปนาน ส่วนในมุมของโรงเรียน สมาคมเป็นเสมือนตัวแทนของศิษย์เก่าทุกๆคนในการสร้างคุณประโยชน์ตอบแทนกลับคืนให้โรงเรียน เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับโรงเรียน นี่แหละคำตอบสุดท้ายของพวกเรา แล้วเราจะทำยังไงให้ศิษย์เก่าได้กลับมารวมตัวกันได้ล่ะ กิจกรรมงานสังสรรค์ศิษย์เก่าจึงเกิดขึ้น ซึ่งเมื่อทุกคนมารวมตัวกัน สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ การที่ศิษย์เก่าแต่ละคนมีใจกลับมาที่โรงเรียน รู้อย่างนี้แล้ว เรื่องสมาคมศิษย์เก่าคงไม่ใช่เรื่องยุ่งยากและไกลตัวอีกต่อไป เพราะหากเรามีใจ เราก็จะสามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ตามกำลังที่เรามีอย่างเต็มที่ เต็มความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นแรงกายหรือเงินทุน และรวมถึงส่วนสนับสนุนอื่นๆ ก็สามารถแปรเปลี่ยนเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ และสร้างคุณค่าให้กับโรงเรียนของเราต่อไปได้ และทุกอย่างจะเริ่มต้นในวันนี้